การดูแลของภาครัฐนะเมื่อวานนี้มีกรรมาธิการปกครองสภาผู้แทนราษฎร ก็เชิญผู้ว่าราชการอุบลศรีสะเกษสุรินทร์
ค่ะ
เข้ามาชี้แจงเรื่องงบ เอาไปทดลองจ่ายเอาไปดูแลในสถานการณ์ความขัดแย้งไทยกัมพูชา100 ล้านเนี่ย
ค่ะ
เมื่อวานนี้ฮะคุณกรวีร์ปริศนานันทกุล ประธานกรรมาธิการการปกครองเปิดเผยหลังการประชุม ก็ได้มีการตรวจสอบฮะว่าการเบิกจ่ายงบเป็นยังไงปรากฏว่าตัวเลขการเบิกจ่าย มีการเบิกจ่ายงบไปแล้วนะ ศรีสะเกษเนี่ย46 ล้าน นะแล้วก็มีงบของอปท.นะ48 แห่ง22 ล้านสุรินทร์เนี่ย55 ล้านแต่ปรากฏว่าอุบลเนี่ย
ค่ะ
เบิกจ่ายแล้วจริงๆเนี่ยแค่ 55,000 บาท
โอ้โฮน้อยจริงๆค่ะ
แดนทางด้าน
เดี๋ยวลองฟังจากปากของประธานกรรมาธิการ
ค่ะ
ก็จะมี
สิ่งที่ทางกรรมาธิการได้พบเมื่อเช้านี้นะครับได้รับทราบตัวเลขจาก3จังหวัดนะครับ จังหวัดแรกครับ ที่ศรีสะเกษก็พบว่าจาก100ล้านบาทนะครับมีการเบิกเงินไปแล้ว46ล้านบาท จังหวัดสุรินทร์ครับมีการเบิกเงินไปแล้ว55ล้านบาท นอกจากเงินตรงนี้นะครับนอกจากเงินฉุกเฉินเพิ่มเติมให้100ล้านบาทเนี่ยก็ยังมีเงินในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่จะใช้เงินของอปท.เองเนี่ยเข้ามาดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับใช้เงินของอปท.รวมทั้งสิ้น48แห่งเนี่ย22ล้านบาท จังหวัดสุรินทร์นะครับอปท.ทั้งหมด173แห่งใช้เงินไป53ล้านบาท นะครับรวมกับเมื่อสักครู่นี้ตัวเลขที่ผมบอกไปนะครับส่วนจังหวัดที่น่าสนใจครับคือจังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานีวงเงิน100ล้านบาทครับท่านรองผู้ว่ามาให้ข้อมูลว่าเบิกจ่ายจริงอย่างที่ท่านนายกท่านรัฐมนตรีได้ตอบครับทางกรรมาธิการก็ถามว่าเบิกจ่ายไปเท่าไหร่ เบิกจ่ายไปทั้งหมดตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ 50,000 กับอีก 5,000 บาท ซึ่งกลายเป็นข้อสงสัยว่าเฮ้ยแล้วที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้องประชาชนที่อุบลที่ได้รับผลกระทบอย่างมากเนี่ยเขาอยู่กันได้อย่างไรในการเบิกจ่ายเงิน 55,000 บาทซึ่งท่านผู้ว่าเองท่านรัฐมนตรีเองก็มาตอบกลางสภาว่าสามารถที่จะเบิกจ่ายเงินได้ท่านก็ไม่ได้โกหกครับเพียงแต่ว่า บอกว่าเบิกจ่ายได้แต่ไม่ได้บอกเราว่าเบิกจ่ายได้เท่าไหร่วันนี้เพิ่งทราบว่าเบิกเมื่อเช้าเราก็ย้ำนะครับผมก็ย้ำกับท่านรองผู้ว่าหลายครั้งเพราะฟังตัวเลขแล้วก็ตกใจเหมือนกันว่ารายงานผิดหรือเปล่าท่านก็ยืนยันว่าเบิกไปเท่านี้จริงๆนะครับข้อมูลล่าสุดถึงวันนี้เลยนะครับเมื่อเช้านี้ 50,000 กับอีก 5,000 บาท